ทางงานก็เลยเฮ็ดลำวงคือเก่าหั่นละพอได้พอได้เงินเฮ็ดห้องน้ำว่าสิเฮ็ดห้องน้ำพอได้ใช้ได้สอย
ครับ ที่ผ่าเดือนนี้ครับบอครับ
แม่นครับที่หาละฮอด
อืม
เฮ้ยยี่สิบห้า
ก็เลยมี ยี่สิบห้า
คริสต์มาสค่ะ
ที่ผ่าพอดีมีธุระไป
อ๋อเขาว่าเป็นหยังครับ
อ๋อ
อาจจะ ฝากให้ YouTube อยู่นี่ไปร่วมเนาะ
ได้ครับผม
ค่ะได้ค่ะได้
ที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปบ้าน
บุญประไทยเขา
ครับ
ค่ะ
อันนี้เด้อันพวกเจ้ามีงานอย่างวันที่ยี่สิบสามพวกเจ้าก็บอกเพิ่นตัว
เลี้ยงกันนะเพราะว่า
เออ
ที่เพิ่นเลี้ยงเขาถึงมาซอยงาน
เออ
อ๋อ
ยี่สิบสามก็
หมูยังมาจ้างกัน
เชิญผู้ใหญ่เชิญ
อ๋อ
ไทยบ้านเฮานั่นแหละครับ
บ่ได้บ่ได้มาไหนก็มานะ
ครับครับครับ
ก็จัดเต้นในนั้นอ่ะ
มันไปแล้ว
พอดีผมพวกผม
ก็เลยจัดสลากปีใหม่
ซื้อหมูมา
พอดีก็เลยก็เลยว่าอาศัยว่าว่าเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อ
เอามา
อ๋อค่ะ
ให้กินกันอยู่นี่
จัดสลากยูทูบเบอร์
เริ่มงานตั้งแต่จะโมง
ครับพ่อมก็กินแล้วแล้วนะครับ
อืม
กินยังไม่ก็กินเลย
มากันเงียบรถบัง
เออ
ยังเว้นนี่แหล้วครับกินเว้นยังมะนาว
ค่ะ จ้ะ
จับสลากค่ะแต่ว่าอยากร่วมกับ
เอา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 สลับเอาเอาของขวัญมา
มาร่วมได้ได้
จับฉลากอีกแล้ว
แม่ค่ะแม่
นึกว่าตักไข่เลย
จับของขวัญและของขวัญ
จับของขวัญ
ของขวัญปีใหม่
ครับประมาณ
ของหมู่หกเขาเป็นหมอครับ
แม่นครับหมู่หก ผมก็ยังทันได้เป็นบุญได้เธอมีแต่ไปน้ำหมู่เขาเขามา
อืม
ครับ
บุญอีหยังก่อนลุง
บุญประไทยเขาเปลือกครับ
โอ้บุญพระไทยข้าวเปลือก
ก็คือเอาเขา เขาขึ้นเหล้าแล้วก็เอาเขามาโฮมกันบัดนี้
อื
แล้วก็ขายแล้วก็
ม
ก็ขายเขาหั่นละอาศัยเงินขายเขาหั่นละแล้วก็
ครับผม
ถ้าต้องการ
ไปเป็น
อืม
ทุนสร้างของหมู่บ้าน
ถ้าต้องการเข้ากระจองได้
มันก็เตรียมซื้อข้าวไว้กินแล้วกันนะ
ค่ะ
เออเฮาเตรียมซื้อเขา
เออ
แม่นค่ะ
ก็เขาไปโฮมกันอยู่หั่นล่ะครับ ได้ปีละร้อยก็สอบเนี่ยร้อยเศร้าร้อยสามสิบสอบ
เจ้าเสี่ยวจักสอบ <laughs> เจ้าเสี่ยวจักสอบลูก เออ
เขาก็เบิ่งแล้วเพิ่นห้องนั่นก็ แบ่งพี่แบ่งน้องเพิ่นซื้อไปก่อน
อืม
เดี๋ยวเขาก็ต้องเมาเอา
จะให้ให้เพิ่นเหลือ ให้แบ่งพี่แบ่งน้องกันเด้
ครับ
อืม
อืม
แล้วเราก็สิประกาศให้บ้านผู้ใดอยากได้เขาก็มาซื้อเอาผมก็ขายราคาถูก
ครับ อืม
อ
มันเหลือจังไปืเอา
ม
โอ้ก็ปีนี้ก็ได้เงินนั่นไหนหน่อยเนาะได้น้องเขาแล้วบ่ครับ
ได้ละเบิดละ
ได้ละว่าครับเพิ่นว่า
ไร่ละพันนะนะ
แม่นครับ
ผมบ่ได้เฮ็ดครับ
อ๋อมีได้เอ็ดบ่มีได้เอ็ดเอาเจ๊
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอาเพิ่น
แต่ เงินอย่างนั้นบ่ได้เฮ็ดดิจิตอลยังบ่ได้เฮ็ด
ปีนี้ครับ ได้จากคุณประไทยเขานี่นะปีใดได้เพิ่งได้ปีเก่า แต่ว่า
จะวนหยังกับแม่น
ไปของน้ำอะไรเรื่องของน้ำเขาห้องของน้ำเขาห้องแล้ว
เออ
คือว่าเดือนละเดือนละห้อง
เดือนละเดือนละห้อง ปีหน้า
ก็สิฮอดบวงสรวงปู่สู้กับแล้วครับ
พอดีห้องน้ำแล้วสิบห้องเนาะ
ยังว่าได้เฮ็ดอยู่อันศาลาหอพระอีก
ห้องน้ำสิบห้อง
ไปฮอดมือสุดท้ายก็ยังเฮ็ดอยู่นะ
เออ
ครับผมว่าสิไปเจาะเอาเจาะเอาเลยนะเจาะแล้วก็ประตูตกเลยเอาโถส้วมมาใส่ เห็นปอเฮ็ดในโรงเรียนเอามาคือดีแต่นะ
แทงน้ำเก่า
แม่นแล้วว่า
ของประยุกต์
มันบ่มันบ่แพงแล้วมันก็เลยเลย ลองเบิ่ง ของเก่ามันก็ มันบ่พอสิใส่เนาะ
เขาเฮ็ดดัดแปลงเอาดอกครับอันนั้น
นั่นแหละครับ
มันเป็นแท่งบรรจุน้ำเก่า
แม่นครับนั่นล่ะ เพราะว่าไปเห็นอยู่ข้างหลังมันมีอยู่สามอันน่ะ
เจ้ามาทายไปบ่คันมาบอกบุญ
ลอง เอามา
มันทำอะไร มันได้อัพที่แต่ละ
โอ้เจ้านี่เนาะ
มันตั้งตั้งตั้งไว้
เหมาะ เหมาะ ผลเนาะ เพราะมันเป็นห้องน้ำของกระทรวง
สำเร็จไปเลย
ใช่ในห้องที่ห้องมันที่พออยู่ พอครับพอใส่
พอปีนี้มันก็บ่ได้เข้าห้อง แต่ละ
มันมากกับมาเข้าหอนห้องนั้น อันนี้เข้าเลยพอดีเข้า
รับรองไว้ เขาจะเฮ็ดออกมาเนี่ยมันก็โดนนะอย่างนั้น
ใครก็ว่า เมื่อคือไม่ได้เขาเนี่ย เนี่ยจะของน้ำ ที่บ้านกินน้ำ
ส่วนมากมันเป็นผู้ชายโถฉี่ก็เขาเฮ็ดข้างหลังคือปั๊มปตทนั่นละ เฮ็ดแยกผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ปั๊มแล้วก็
แม่นเฮ็ดห้องฉี่กับห้องน้ำพร้อมเลย
ครับ ก็รถ
จะเป็นห้องน้ำได้ผู้นั้นเขาผู้นี้เขาก็ได้ใช้เวลาเนาะ ไป
เลือกเฮ็ดนี่แหละครับ ครับ
อาจารย์ครับ
ครับผมผู้ใหญ่
ไปนะ
มื้อนี้วันเกิด
พอแล้ว
ครับ
ผู้ใหญ่เหมาค่ะมื้อนี้โอ้
ฮะ
ยพ่อ
นี่วันเกิด
วันนี้วันเกิดบ่ครับโอ
เกิด
อ้าว
้
Happy birthday ใช่ไหม
ไปอ่ะ
ไปแฮบแล้วอยู่บ้านนะดอก
โอ้ยไปเลย
เอา
ไปให้ที่บ้านแล้วบอก
อยู่บ้านพี่มาเด้อค่ะมื้อแรงเนี่ย
โอ้บ้านมีมาโอ้
ขอขอเชิญค่ะอยู่บ้านพี่มา
เออ
ไปลาบไก่
หลังใดหลังใดเนาะบัดนี้เนาะ
เปลี่ยน
ที่หมุนไว้เถอะอยู่ว่าทำไหมเนาะ
เอาไป
เพื่อนเพื่อนพี่มาอยู่ไสไว้จังซี่เด้อ
ไปลาบไก่ครับผมลาบไก่อยู่
เฮ็ด เขาก็เฮ็ดเฮ็ดคิมมันเฮ็ดคลิปมันหาเงินพี่มาแล้วมัน
เดี๋ยว
พี่ฮอด
<laughs>
เข้าไป
ไปนาทีสิบนาทีพอดี
อ่าไปไปเดี๋ยวผม
เข้าไปครับครับผม
ค่ะ
ไป
ครับผม
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลายค่ะ ไม่บอกคุณแม่บ้าน
อืมเพิ่นมาบอกบุญ
เรียบแล้วไปแล้ว
แล้ว
มันจะไปยกโต๊ะ
โอมสันสวงเชียงของคืนที่ เป่งเสียงพินเชียนไข่ ใส อยู่ โห ของสนสาวเสือเกือคนบนดลนำ วอนโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใส่ใส่ลำเลืองเลืองเทิง เท่าฟงคา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโป โป โปปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโฝงคา โฝงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาว่าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชย ยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสธิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา